ตำ
ครับผม อ่าบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับ มาลงพื้นที่มายามมาเยี่ยมพี่น้องทาง ทางบ้านไอ้บึงวิชัยคุณแม่น้อยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นปลูกบักอื้ออ่าบักอื้อเอายอดปีนี้อ่าก็บักอื้อก็ปลูกไปแล้ว ก็เลยมาปลูกบักพริกไว้ทางนั้นปีนี้บักพริกก็คักนะครับนี่ก็กำลังอ่าเก็บอยู่ครับแต่เช้าแล้วมื้อนี้ตอนนี้สิเที่ยงแล้วยังบ่ทันแล้วอยู่ครับคุณแม่น้อยครับสวสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไอ้แนะนำชื่อเป็นทางการนะแม่เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ย
ชื่อแม่น้อยจ้า
คุณแม่น้อยเนาะอยู่อยู่อยู่บ้านไหนกันครับแม่
จ้า อยู่บ้านบึงจ้า
บ้านบึงวิชัยเนาะ
จ้า
ครับผมพันว่าปลูกบักพริกงวดนี้อ่าจักงานครับแม่สองงานได้บ่
จ้า
สองงานนะครับเนาะ หมู่เพิ่นคือจังบางคนเฝ้าเก็บแล้วของคุณแม่คือคือคือจังคือยังเก็บอยู่ คือจังหน่วยงานแต่ที่ไหนบ่
ก็ ฉีดของบ่าวบัวนั่นล่ะจ้า
ฉีดใช้ได้หรือเปล่าครับ
จ้า
ถ้าถ้าสมมติคุณแม่หน่อยฉีดไปจักเทื่อเนาะ
จักสามสี่เทื่อนี่ล่ะจ้า
สามสี่เทื่อเท่านั้น
จ้า
เอ้าก็บ่ได้ฉีดโดนฉีดดูตัวนี้
จ้า
แสดงว่า อาทิตย์ละสองเทื่อเอ้ยบ่แม่นสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งคือบางเทื่อก็เดือนหนึ่ง
จ้า
โอ้ เพราะว่าไปมาหลายๆแปลงปีนี้ หลายแปลงเพิ่น บ่ค่อยได้ผลนะบ่ได้ผลผลิตดีครับ แต่ว่าของคุณแม่น้อยนี่นะครับ คักอยู่ ถือว่าคักครับปีนี้ เบิ่งนะครับขออนุญาตซูมเบิ่งนะครับแม่เนาะ เบิ่งนะครับ เขียว งาม นะครับหน่วยก็ เต่งตึงนะครับโรคภัยก็บ่ค่อยมี ต่างกับแปลงอื่นๆแปลงอื่นนี่บางเทื่อโรคโรคหลาย นะครับ อันนี้จากที่ไปเบิ่งผลงานมานะครับ นี่มันมันต่อจังได อืม อืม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  นี่นะครับ เลี้ยวไปทางครับ เห็นแดงหมดเลย นะครับแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นรุ่นๆเลย ขึ้นมาตลอด เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณพ่อเพิ่นเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดแค่คักอีหลีเด้อครับนี่ระบบน้ำนะครับพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวบ่เคยเห็น นะครับขันทั้งเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาแบบนี้นะครับ สูบบาดาลมาปล่อยเป็นคลองจังซี่ครับอาทิตย์หนึ่งเฮ็ด ปล่อยสัก อาทิตย์ละเทื่อมั้ง ต้องไปถามคุณพ่อเพิ่นผู้เพิ่น อ่าบริหารจัดการ คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ขออนุญาตเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ผมห่างกันอยู่เด้อครับผม
<chuckles>
<laughs> คุณพ่อหยังครับแนะนำหนะครับ
พ่อยศครับ
คุณพ่อยศนะครับเนาะคุณพ่อยศอยู่บ้านบึงนะครับเนาะ
ครับ
อ่า เป็นแฟนคุณแม่ อ่าน้อยนะครับ ผมเป็นไงครับบักพริกปีนี้คือจะว่าคักแท้ครับ
ไคอยู่ครับ ราคามันดี
ราคาดี
ครับ
เราไอ้ผลผลิตนะครับ
ถือว่าใช้ได้ครับ
ครับผมอันนี้สีของไอ้ใช้ได้สุกาเฟของบ่าวบัวไปจักเทื่อครับผม
ฉีดอาทิตย์ละเที่ยนี่ล่ะครับ
อาทิตย์ละเทื่อบ่ครับ
ครับ
อ๋อแต่ว่า จากที่ไปเบิ่งมาหลายๆแปลงเนี่ยปรากฏว่าของคุณพ่อปีนี้คักกว่าของหมู่เด้
แม่นบ่
แม่นอีหลีครับ ของ
ขนาดดูแลบ่ปานใดเดะนี่
อ่า
ดูแลบ่ค่อยได้ทั่วถึงปานใด
อืมแต่ว่าใช้ไร่นี่ฉีดไปสองเทื่อเออประมาณอาทิตย์ละเทื่อป่ะครับ
ครับ
อ๋อครับผม อันนี้เก็บเก็บได้ได้จักเดือนแล้วครับ
บ่สองสามเดือนเนาะ
สองสามเดือนเหรอ
ครับ
อันนี้คือเดือนธันวานะครับเนาะ
ครับ
กลางเดือนสิกลางเดือนธันวาแล้วแสดงว่าสิเก็บคุณมั้งกุมภาพันธ์มั้งนี่คือว่าฮอดสงกรานต์
ว่าจั่งซั้นล่ะครับ ว่าสิดันพู้นล่ะครับ มันก็
เอาสงกรานต์เลยเนาะครับเนาะ
มันก็ต่อดอกต่อยอดดีอยู่
โอ้คือของผู้อื่นเนี่ยจากสังเกตมันบ่ค่อยต่อ
ครับ
ผมผมเบิ่งแล้วบางบางคนที่เพิ่นอ่าบ่ได้ใช้ใช้ไร่นี่ปรากฏว่า
อือเป็น มันเป็นดอกเป็นนั้นขึ้นไปเรื่อยอยู่
อ่า มัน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 บ่ขึ้นออกมาแบบนี้ครับ ของคนอื่นขึ้นขึ้นอยู่แต่ว่าก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็หายไปเลยนะ
ครับ
อืมขึ้นแล้วก็หายไปเลยว่าซั่นนะครับ
นี่ถือว่ายังต่อให้อยู่ มันเป็นดอกเป็นยอด
แม่นบ่ครับ
เป็นดอกซุมชุดเก็บก็เก็บไปนำ
อาอืมอันนี้สิเที่ยงแล้วนะครับยังไอ้เก็บบ่ทันแล้วอยู่ครับมื้อนี้มันสิแล้วแล้วนะครับเฮาสิได้บ่าวบัวซอยซอยเก็บนะครับเนาะ
<laughs> มื้ออื่นพู้นล่ะครับจั่งสิแล้ว
มื้ออื่นจั่งสิแล้วบ่ครับห้วย
<laughs>
เราสิไปเข้ารายการทันบ่เนาะนี่ครับช่วงท้ายรายการนะครับ หลังจากอ่าเยี่ยมอ่าแปลงบักพริกคุณพ่อเพิ่นแล้วบักแพกบักพริกเงินแสนเงินล้านอ่าคุณพ่อยศกับคุณแม่อ่าน้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ยดีใจกับเพิ่นนะครับนะครับ ตอนนี้สิเที่ยงแล้วยังเก็บบ่แล้วอยู่บ่าวบัวสิฟ้าวเข้ารายการวิทยุช่วงนี้จัดรายการวิทยุอยู่นำครับพ่อเก้าสิบเก้าจุดสองห้าคุณพ่อยศ
ครับ ครับ
อ่าวิทยุเสียงกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
ช่วงเที่ยงฮอดบ่ายสองรายการอ่าบ่าวบ่าวบ่าวบัวทัวร์เกษตรเขาอยากเห็นหน้าเห็นตากันนะพี่น้องสิว่ามาตัวผู้ใดเนาะ
<laughs>
ว่าซั่นอ่ะเราสิขอเพลงหยังกันล่ะครับมื้อนี้
บ่ ว่านักสู้ชีวิตนั่นล่ะครับ
ของไผน้อไมค์ภิรมย์พร
ของอั่น ครับ
เอาเอาเพลงหยังล่ะครับ
เอายาใจคนจนครับ
โอ้มอบให้ไผน้อ
มอบให้แฟนตั่วเนาะ มีแฟน <laughs>
แฟนแฟนคลับ อ๋อมอบมอบให้คุณแม่น้อยแล้วก็แฟนคลับอ่า
ครับ
เอฟ ซี บ่าวบัว
ครับ
อ่าทัวร์เกษตรแล้วก็พี่น้องทางบึงวิชัยนะครับเนาะ
ครับ ครับ พร้อมทุกคนล่ะครับ
สุสุขเสียงสุขสาย
ที่ฟังรายการครับ
อ่าครับผมได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
บ่ได้เพิ่นว่า
ครับช่วงท้ายรายการคุณแม่อ่าน้อยเพิ่นก็เลยว่าอยากขอเพลงว่าจัดรายการไอ้อยู่เสียงกาฬสินธุ์เก้าสิบเก้าจุดสองห้ากำลังเก็บบักพริกอยู่นี่บางเทื่อมันก็เมื่อยก็ม้อยเด้ครับเนาะเป็นลมเป็นแรงมีเสียงเพลงก็ใครแน่บ่ครับแม่
จ้า
ไอ้คุณแม่น้อยครับ
จ้า
เราไอ้ช่วงท้ายรายการเนี่ยเก้าสิบเก้าจุดสองห้าวิทยุเสียงกาฬสินธุ์เนี่ยกับบ่าวบัวทัวร์เกษตรช่วงเที่ยงนะครับเนาะเที่ยงฮอดบ่ายสองนะครับเนาะ
จ้า
สิขอเพลงหยังก่อนมื้อนี้
มาคำผานจ้า
ห้วยสิมอบให้ไผเนาะนี่
มอบให้ลูกชาย
มอบให้ลูกชาย
จ้า
คือสิบอกโอ้ยลูกชายเพิ่นบ่ทันบ่บ่ทันมามาซอยให้งานมื้อนี้
จ้า
สงสัยเพิ่นสิเป็นหมอแล้วมั้งแม่